มัมลาโคนิคโพสต์ภาพดวงตาตัวเองถามแฟนคลับอันตรายไหม ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับมัมลาโคนิคนักร้องชื่อดังที่มีเพลงฮอตติดหูมากมาย ผู้คนร้องตามกันได้ ซึ่งในยุคหนึ่งโด่งดังและมีชื่อเสียงโด่งดังมากมีแฟนคลับตามเพียบ ปัจจุบันแฟนๆก็ยังคงได้เห็นมัมอยู่ในวงการบันเทิงออกรายการต่างๆบ้าง เริ่มร้องเพลงกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งโดยเล่นแนวโฟล์กซอง เพื่อนผู้หญิงของมัมทำหน้าที่เล่นกีตาร์ ส่วนมัมทำหน้าที่ร้องนำ ซึ่งชื่อมัมตั้งโดยเพื่อนผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเป็นทอม ต่อมาเพื่อนนักดนตรีอีกสองคนซึ่งเล่นประจำที่ไฮไลท์และบิสกิตคาเฟ่ได้ชวนมัมทำวงลาโคนิก โดยเล่นประจำที่โอเชียนคลับและยูพีทเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์จนกระทั่งวิโรจน์ควันธรรมดีเจแห่ง Night Sport ได้ผลักดันและประสานงานให้ลาโคนิกออกเทปกับสังกัด Night Sport เป็นผลสำเร็จ ล่าสุดมัมได้ออกโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพดวงตาของตัวเองที่แดงมาก พร้อมระบุข้อความว่า อยู่ๆก็แดงขึ้นมาแบบนี้เหมือนเลือดออก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตา ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เคือง ไม่มีอาการใดๆเลย เริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่จำได้ว่าเคยขยี้ข้างนี้ ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเลย อันตรายไหมเนี่ยท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับแสดงความห่วงใยเป็นจำนวนมาก